สวัสดีค่ะ แหมวันนี้อากาศดีมากๆเลย อากาศดีก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูวิว ดูบรรยากาศบ้านป้านะคะ ชมกัน แดดออกแต่เช้า นั่นนะคะ ใบไม้บ้านป้าก็เริ่มร่วงแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมา วันนี้ป้าจะมี ลูกลูกของลุงที่เสียชีวิตไปค่ะ เขาจะมาเยี่ยมป้า แล้วก็หลานๆ แล้วก็หลังจากอาหาร กินอาหารเย็นแล้วป้าจะมาพาเด็กๆมากินไอศครีมในบ้านน้อยป้าค่ะ แล้วไงเดี๋ยวป้ารีวิวให้ดูนะคะ วันนี้เด็กๆจะมาเยี่ยมกัน ก็ เมียเมียเก่าของลุงด้วย เขาก็จะมาเยี่ยม พอดี เราก็เชิญเข้ามาด้วยเพราะว่า เขามากับลูกเขาไงเราบอกมาเลยมาเลยมากิน อาหารไทยบ้านฉันอย่างนี้ เดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวป้าก็จะถ่ายให้ดูนะคะว่า ลูกๆหลานๆมากัน นะคะ ยังไงก็ ขึ้นไปชม คลิปเก็บเห็ดของป้านะคะ ประเดิมด้วยเห็ดเหลืองค่ะวันนี้ ปกติเห็ดอันนี้มันจะมาก่อนเวลามากเลยนะคะ ตอนนี้จนเห็ดจะวายแล้วก็เพิ่งมาปีนี้ นี่ค่ะโอ้ยดอก ดอกใหญ่โตเลยนะคะ นี่ค่ะโอ้ยสวยยังสวยอยู่ยังได้อยู่เลยค่ะ ดอกยังแข็งอยู่นะคะ นี่แหละค่ะ วันนี้เราก็จะขึ้นที่ชันๆอย่างนี้นะคะ เราจะไปดูแถบนี้กันว่ามันมีเห็ดหนังกงหนังแกะไหมคะ เดี๋ยวเราไปกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ก็ยังมีให้เราเก็บอยู่นะคะเนี่ย แถมดอกสวยด้วย นี่ค่ะ อู้สวยค่ะ นี่นะ ได้อยู่ มีอีกไหมเอ่ย ตอนนี้เราก็มากันชันๆเลยนะคะแต่ตรงนี้มันมีอยู่ก็เลย ต้องขึ้นมาดูมันเคยมีเห็ดหนังแกะนะคะ ชันมากค่ะ เจอแล้วหนังแกะ โอ้สวยงามค่ะ แข็งปึ๊กเลย เดี๋ยวเราเข้าไปตัดขากันนะคะ นู่นอีกค่ะ นู่นอีก นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้ไม่รู้อะไรมันมาเหยียบของป้าหลุดเลยแต่ดอกเขางามจริงๆเนี่ย สงสัยไม่มีอะไรมารับประทานเขาแล้วค่ะเนี่ยดูแล้ว อือหือ ขาวจั๊วเลยเพื่อนๆจ๋าดู ได้หมดเลยเนี่ย ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ ดูสิคะเนี่ย โอ้ ได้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  ป้าเห็นไว้ตั้งแต่สองสามอาทิตย์ที่แล้วแล้วค่ะ แต่ป้ามาไม่ได้เอาเขา ไปเอาที่อื่นนี่ค่ะยังขาวโจ๊ะอยู่เลย ขาแข้งใหญ่ๆเอาหมดอะ สวย สวยจริงๆ ตรงนี้ก็คงจะหมดแล้วมั้งคะเนี่ยไปไปต่อค่ะ ป่าของเราก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ มีความชัน แล้วก็มีหน้าผาค่ะ แต่ตรงนี้เราคงปีนขึ้นไปไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นหน้าผาสูงชันนะคะ เราก็จะเลี่ยงไปอีกทางหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ไปกันเลยค่ะ เห็ดหนังไก่เรากำลังออกนะคะนี่ ดอกก็เริ่มเทิมเลยเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน นี่เก็บต้องรีบเก็บเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้เราต้องการหนังไก่นะคะ นี่ค่ะ โอ้สวยค่ะเพื่อนๆจ๋า สวยงามอร่ามตา เมื่อวานนี้โทรศัพท์ป้าแห้งแบบอือมันหนาวจัด ดูสิคะเพื่อนๆอู้ งามแท้เลย เก็บอันนี้อีกค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้โหขา จะใหญ่ไปไหนเนี่ย ดูค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ โอ้สวยกิ๊กค่ะเพื่อนๆดู สวยค่ะ โอ้โห เก็บเลยค่ะ ป้าต้องขอเก็บอย่างนี้นะคะเพราะว่าดินมันจะได้ไม่ต้องติดขึ้นไป แล้วรากเขายังคงอยู่ที่เดิม ถ้าถ้าเราไม่ถอนอะ เห็ดก็สะอาดด้วยค่ะ ถ้าเราสะดวกในการตั้งกล้องนะคะ แต่ขาเขาเล็กจังเลยไม่เหมือนเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้โอ้โหขาอวบ ขาใหญ่มาก แต่กล้องก็ถ่ายไม่ได้ค่ะเพราะมันแห้งค่ะมันหนาวจัด โอ้โหดูสิคะเพื่อนๆจะบอกว่าเออดีเหมือนกันนะเอามีดตัดนะเพราะว่ามันมันสะอาดดีมันไม่ต้องเอาหญ้าเข้าไปสกปรกในถังป้า เก็บเร็วด้วย แต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบเพราะว่าอยากให้ถอน เอาจั่วเลย หวังว่าจะเป็นหนังไก่นะคะไม่ใช่อ่ะโอ้เห็ดอะไรก็ไม่รู้เหมือนหนังไก่มาก หนังไก่อันเนี้ย นี่ค่ะ นี่ค่ะโอ้ยดอกยังมีความ ยังมีดอกแข็งๆสวยงามสวยงามให้ป้าได้เก็บอีกนะคะเนี่ย โอ้โหดูสิเพื่อนๆงามงาม เนี่ยอันนี้ก็เป็นป่าเรานั่นแหละแต่ว่า ป้าก็เก็บไปซะจน มาแล้วก็เก็บแล้วเก็บอีกอยู่นั่นแหละ โอ้ย ดอกสวยๆฟินๆยังมีอยู่นั่นนะคะเนี่ย โอ้ สวยค่ะเราไม่ต้องไปตัดขาเลยโอ้เด็ดมาสะอาดสะอาด เพื่อนๆบางคนก็อยากให้ไปเก็บเห็ดกับน้องตี น้องตีเขาไปเก็บเห็ดกับสามีเขา แล้วก็เวลามันไม่ตรงกันเพราะว่าน้องตีเขาทำงานค่ะ เขาเลิกงานสามีเขาก็ไปรับขึ้นเขาเลย บางคนไม่เข้าใจก็ไปไม่ป้าไม่ไปเก็บเห็ดกับน้องตีเนาะ เราก็หาออเดอร์ทางนี้เราอยู่เราไม่ได้ทำงานเราก็ขึ้นเขาทางนี้ เขาก็ไปเลิกงานแล้วเขาก็ไปเก็บออเดอร์ของเขาเหมือนกัน บางคนก็ไปต่างไปเก็บกันค่ะ บางทีเราก็จะนัดกันไป นัดไปด้วยกันแต่ว่า บางทีก็ทำงานทุกวันไง พอเลิกงานสามีก็มารับไปเลย เราก็เก็บเห็ดทางนี้แล้วก็ทำความสะอาดเห็ดทางนี้ แล้วถึงเวลาก็เขาก็มารับไป เดี๋ยวเราไปอีกจุดหนึ่งนะคะจุดนั้นอย่างสวยเลย เพื่อนๆดอกเขายังแข็งกึกอยู่เลยอะ เนี่ย นู่นนะความชันของเขาเดี๋ยวก็เดินลงไปข้างล่างนู่นแหละค่ะ เดินหาลงไปข้างล่างนู่นแหละค่ะแล้วก็ออกไปอีกโซนหนึ่ง เพราะว่าโซนนี้รู้สึกว่าเราจะเก็บกันทุกวันเลย ทุกอาทิตย์ มันก็มีลอมๆแหลมๆให้เราเก็บราคาแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปโซนนู้นกันนะคะ เพราะว่าอีโซนนู้นป้ายังไม่ได้เดินเลย ยังมีดอกเล็กให้เก็บอีกนะคะเนี่ยดู เอาหมดแล้ว นี่ค่ะ เป็นดอกเล็กเฉยเลยอ่ะ ขาใหญ่ใหญ่ อืม มันก็เล็กเกินเนี่ย เล็กเกินก็ไม่ต้องเอา อืม นี่ค่ะ ไม่เนี่ย ดูสิคะ เห็ดเหลืองโอ้โหเราก็มาหลายรอบแต่ทำไมเราไม่มาจุดนี้เนาะ ดูสิคะ มาหลายรอบมากเลยนะแถวเนี้ย แต่ว่าก็ไม่ได้วนมาทุกที่แหละเนาะ โอ้ตรงนู้นอีกเยอะแยะเลยนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นโอ้เต็มเลยนู่นน่ะ โอ้โหทำไมเราไม่มาจุดนี้เนาะ แต่อันนี้มันเละหมดแล้วนะคะเนี่ยแม่เสียดาย ข้างในนู้นอีกค่ะ นู่นน่ะ ป้าก็พาขึ้นมาจุดชมวิวอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็เห็ดบางส่วนก็เลือกได้บางส่วนก็ไม่ได้ก็ ปล่อยให้เขาเป็นเชื้อต่อไปนะคะ ก็พาขึ้นมาชมวิวสวยๆข้างบนนี่ค่ะ ป้าชอบเห็ดดำที่มันอยู่ในมอสเนี่ยนะคะมันขาใหญ่เลย เดี๋ยวเราค่อยตัดเขาทีหลัง เพราะว่า ป้าไม่อยากให้มันสกปรกข้างใน อันเนี้ย เขาตรงนี้มันชันค่ะ เดี๋ยววันนี้ป้าจะต้องหาเห็ดเห็ดเหลืองไงคะอู้ตรงนู้นเห็ดดำก็เยอะค่ะเดี๋ยวเราไปกัน นี่ค่ะ แหมขึ้นมาทั้งดินเนี่ยไม่ชอบ ซกปก ต้องตัดอย่างนี้เลยนะคะเนี่ยโอ้โหมันไม่มีดินขึ้นมาเลยละ เอาที่สะดวกป้าเลยนะเพราะว่า มันเริ่มเย็นแล้วล่ะ ป้าเริ่มเริ่มหนาวละ ป้าต้องขอสะดวกป้าเลยค่ะ ตัดง่ายๆดิ เนี่ยโอ้โหเนี่ยตัดอย่างนี้มันง่ายดีเนี่ยเห็นไหมมันออกมาแบบปุ๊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 บเลย บอกว่าออกมาเดินเขาอ่ะมันก็มันก็มันก็มีความสุขดีค่ะ อยู่บ้านมันเหมือนมันจะป่วยยังไงก็ไม่รู้อ่ะ นี่ค่ะเพื่อน ที่เป็นทางเลย ชอบอ่ะ สีมันเขาสวยดี สีที่สวยอย่างเงี้ยชอบ อันที่โซนอยู่ใกล้บ้านป้าป้าจะยังไม่เก็บไงเพราะว่ารอให้มันโตๆก่อน ลงไปนู่นนะชันมากค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเดินหาแถวนี้ก่อน นี่แหละป่าเขา อืม เห็นได้เยอะเลยค่ะนู่นโอ้สวย เก็บก้านนู่นนะ สวยๆเลยค่ะ นู่นนะนู่นนะดอกอ้วนอ้วน ดอกก็อวบดีจังเลย โอ้ยยยยยย โอ้โหเยอะ งามงามค่ะ ได้ทุกดอกเลย ขาเด้งดึงเด้งดึงนะคะ โอ้โหเพื่อนดูเลย <laughs> ติดมาเป็นไอ้นี่เลย โอ้โหดอก ดอกสวยงามดูเลยอย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยเต็มกิโลเร็วค่ะโอ้ดอกหักเลย ดูดิดอกเขาหนาดีจังเลย อือหือนี่แน่ อันนี้ดอกเขายังเล็กๆอยู่เลยป้าเห็นเห็ดเหลืองตรงนู้นไปเอาเห็ดเหลืองกัน ค่ะ โอ้โหดอก ยังแข็งปึ๊กอยู่เลย งาม นี่ค่ะ ได้อยู่ค่ะ โอ้โห ดอกไม้เหลืองค่ะ ดอกไม้เหลืองสีทองประจำป่า